วิธีปลูกกล้วยดิเด้อพี่น้องเนี่ยตัดรากมันออกก่อนเนี่ยราก
กล้วยติ
ตัดออกกันหมดเลยเนี่ย เตรียมหลุมไว้แล้ว เพีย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 
ก้นจนเศร้าแหบๆก้นหลุมก็ได้ <laughs>
นี่ปลูกแล้วป่ะเนี่ย
ปลูกกล้วยหอม
กล้วยหอมเว้ย
กล้วยหอมค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่เราก้นหลุม
กล้วยกิน
ปลูก แต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นพันธุ์มาแต่น้ำหนาวเด้พันธุ์ใหญ่อันนี้พันธุ์ใหญ่
ง่ายกิน
พันธุ์ใหญ่มาแต่พุ่นน่ะลพบุรีพุ่นพันธุ์นี่ ที่หน่วย ที่ส้มๆบ่ กล้วยหอมพันธุ์ส้ม พันธุ์สีเหลืองๆนะพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันสิได้กินบ่
กิน
ได้กินอยู่แล้วล่ะเนาะมือโปร
โปรสยาม นะ
นี่ปลูก ปลูกไว้เป็นสิริมงคลน้ำจ้ะหน้าห้องพี่น้องมาค้าขายจะได้หาเงินกล้วยกล้วย หาง่ายๆว่าซั่น
เอาหัวไว้จังหน่อย
อ้อมไว้บ่อ้อมบ่ได้ไก่หลายๆ
ใส่ปุกจกไหม
ปลูกหยังต้องระวังไก่
เอานี่เข้าไป
จัดกระถางดอกไม้ไป อัด
มาไป
ต้นใบใหญ่ๆยาวๆน่ะก็หว่าน หว่านหัวเดียวหว่าน นั่นต้นน่ะ หว่าน หว่านกระบูน แอมไว้ไก่น้อยหลายทั้งไก่ใหญ่ พี่น้องเอ้ยปลูกหยังก็ได้กินยาก อ้อมไว้เขาสิบ่กีกใบมัน เสร็จแล้วจ้า สิได้กินอยู่ดอกที่ปลูกปลูก ต้นไม้ คืออยู่ ปลูกอยู่บ้านก็งามๆเด้อล่ะ เอาละค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า ปลูกต้นไม้ ต้นอันกล้วยหอม สวัสดีจ้า ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า